รัฐบาลออกมายืนยันแล้วนะคะ ว่าไม่เก็บค่าน้ำค่าไฟชาวบ้านที่อพยพในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ พร้อมกันนี้ได้เร่งซ่อมบ้านให้เสร็จไปแล้วกว่า 60% ค่ะ ฟังหน่อยกุ๊กกิ๊กอยากเล่าในวันนี้ค่ะ มีข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชน ที่ต้องอพยพเพราะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามาฝากค่ะ โดยรัฐบาลนะคะได้ออกมายืนยันว่านายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ได้มีข้อสั่งการว่าให้งดเว้นการเก็บค่าไฟและค่าน้ำประจำเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม 2568 ในพื้นที่ประกาศเป็นพื้นที่อพยพค่ะ และสำหรับท่านใดค่ะที่จ่ายค่าไฟในเดือนกรกฎาคมไปแล้วนะคะ การไฟฟ้าจะหักคืนให้ทันทีในรอบบิลเดือนกันยายนค่ะ ส่วนท่านใดค่ะที่เพิ่งได้รับใบแจ้งหนี้นะคะ ก็ไม่ต้องจ่ายเลยค่ะ แล้วถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 1129 PEA Contact Center ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทางรัฐบาลค่ะยังได้เร่งซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่เสียหายจากเหตุการณ์ชายแดนค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็ซ่อมเสร็จไปแล้วกว่า 400 หลังค่ะ จากทั้งหมด 705 หลังค่ะ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ โดยในจังหวัดอุบลราชธานีเกือบเสร็จสิ้นทั้งหมดแล้วนะคะ เหลือเพียงไม่กี่หลังเท่านั้น ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์และบุรีรัมย์ก็กำลังเร่งมือให้เสร็จโดยเร็วค่ะ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติสุขอีกครั้งค่ะ และนี่คือเรื่องดีๆ ที่กุ๊กกิ๊กอยากนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะ ซึ่งรัฐบาลก็ยืนยันเสียงชัดเลยนะคะ ว่าพร้อมช่วยเหลือเต็มที่ทั้งค่าน้ำค่าไฟและการซ่อมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนค่ะ และกุ๊กกิ๊กก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่อยู่ชายแดนทุกท่านด้วยนะคะ